อ่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิมายามเบ็ดกบเด้อ เอามันสิถือกว่าที่จะได้ เพราะว่าเป็นมือแรกเนาะ ฮอดฤดูใส่เบ็ดกบแล้วพี่น้องเอ้ย หลังแรกหลังแรก โอ้ หลุดไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ อืม บ่ถือกบ่ถือกหลังแรกก็ได้ หลังแรกผ่านไป ไปไปลุ้นนำกันหลังที่สองที่สามไป ไปตากล้อง นั่นเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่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  โอ้ นอน เท่ๆเลย ตัวมันใหญ่ไปพี่น้องเอ้ย ดีปนอะไรสักนี้เนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ กบเขียดฮ้องหลายเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบ็ดกบ ตามวิทีชีวิดของมันบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยไป โอ้หลุดคักหลุดแน่แท้พี่น้องเอ้ย สิได้กินอยู่บ่เนี่ยนี่ <laughs> สิได้กินอยู่บ่วะ <laughs> คือบ่มีลังถือกว่าเนี่ย นี่ถือแล้วถือแล้ว นี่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  เห็นบ่นี่ โอ้ย ตัวเบ้อเริ่มเลยเนาะ เห็นบ่ นี่ โอ้ มันหมานหมานหมานแล้ว เด็บปนแล้วเด็บปนแล้ว ล้มลุกคลุกคลานโอ้กงใหม่ล้มทับทางเลย โอ้รอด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  โอ้ นั่นถือแล้วถือแล้ว นี่แหละตัวนึงอีกแล้ว นี่ คือ ขั้นเบ็ดเตี้ยๆแต่ว่าหมานไหนเด้พี่น้องเอ้ย เบ็ดหมานเบ็ดหมาน อืม คนใส่เด็กกับหมานนำ หลังนี่เด้ โอ้ยมีแต่ไส้เดือน หลังนี่เหยื่อเบิดอีกแล้ว เป็นธรรมศาสตร์ป่ะวะ ถือแล้วนี่โอ้เดียนหลังเลยพี่น้องเอ้ยเด้ โอ้ยคักคักคัก เวียดิมาแล้วมาแล้ว นี่ ห่างกันบ่ไกลบ่ไกลเลยเนาะ คนหมานคนหมาน เด็ดหมานเลยพี่น้องเด้อ น่าเจอแล้วหลังนี่เจอแล้ว นี่นี่ เห็นปะนี่ เจออีกแล้ว นี่เห็นปะ โอ้ตัวบึงไงเลย มันหมานเลยพี่น้องเด้อ ใส่ทีทีกันนี่นี่ นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหลังนึงนี่ โอ้ โคตรมันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> ตัวใหญ่เตี๋ยวเนาะ คนแรกของบ้านเลยนี่ ในหลังนี่ก็โอ้ถือเว้ย เจอแล้วนอนเต็มเพียบเลย นอนเต็มเพียบเลยนี่ นอนเต็มเพียบเลยนี่โอ้ โอ้ คัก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 นี่ตัวบางไงเลยพี่น้องไง สองสามตัวโลเลยนี่ เฮ้ยมันให้มันหลุนเบ็ดปลานะกันพี่น้อง ใส่เบ็ดปลาไว้ไปไปดูกันเลย ถือว่าสิบลังน่ะนะ บอกเรือปลาไป หลุนเบ็ดปลาแล้วกันเด้อ คือบ่มีวีเวบยังเลยอู้ยังอยู่ หนึ่งหลังแล้วผ่านไป เบ็ดมา ถือปลาดุกวะ เนี่ยน่า โอ้พอว่าตีงูลิงงูลิงพี่น้องเอ้ย นี่เจอของเทอะไรเห็นปะ โอ้ยตัวเหลือเต็มที่พี่น้อง <laughs> อืมบ่ได้บ่ได้ใส่ถังก่อน เออลืมดิเห็น อืม อืมตัวนายเลยฮะเด็กอุ้ยถือเดี๋ยวประจักษ์ฮะ คางมาอยู่ อืม ตัวเหลืองามเลยพี่น้องเอ้ย ปลาดุกหน้าไม่ไข่เด้นี่ บ่แม่นนะเนาะ หึ มันขึ้นหน่อยๆนะ มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ เด้ เบิ่งจากที่เฮายามมามันเบ็ดร้อยหลังนี่พี่น้องเอ้ย ใส่ นี่น้องเอ้ย ได้อยู่ประมาณ ได้อยู่ประมาณสองโลเนาะ โลปลาย สองโลพี่น้องเอ้ย กะว่า แต่ก็มีปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งเด้ เออ นี่ปลาดุกนานี่พี่น้องเอ้ย อ่อมแซ่บๆเลย ไป พบกันใหม่พี่น้องในคลิปหน้า มื้ออื่นตอนเช้าพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องเอ้ย